อนิจจา วต สังขารา อุปาทวายธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข สัพเพ สัตตา มรันติจะ มริงสุจะ มริสสเร ตเถวหัง มริสสามิ นัตถิเม เอตถ สังสโย อ้าว เป็นธรรมชาติของสังขาร เกิด แก่ เจ็บ ตาย มนุษย์กับสัตว์เหมือนกันนะ เขาก็คือหนึ่งชีวิต หนูอ้วนก็หนึ่งชีวิต รักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกัน สรรพสัตว์เหมือนกันนี่นะ ชีวิตไม่ยั่งยืน แต่ความตายมันยั่งยืน ความเป็นของสรรพสัตว์มีความตายเป็นที่สุด ชีวิตไม่แน่นอน แต่ความตายแน่นอน นี่คือสัจธรรมของสรรพชีวิต แมวก็หนึ่งชีวิต แมวก็รักชีวิตเมื่อเกิดมาแล้ว แต่ในที่สุดก็ต้องตาย ต้องเสียชีวิต แมวเขารู้นะว่าใครรักเขา ใครหวังดีกับเขา เอาละ ไปสู่สุคติอ้วนเอ้ย